Marty หม่ำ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 ส้มแล้ว อร่อยออกส้มหวานหวาน ทำไมมีเสียงด้วย เฮ้ยเขาหัวเราะอะไร Marty กันนะ กินส้มก่อนเร็ว
เอามามากันแล้วทางนี้ทางนี้ทางนี้
อ่ะหม่ำหม่ำหม่ำอันนี้ลูกนี้หวาน ลูกนี้หวาน หม่ำหม่ำหม่ำเนี่ย โอ้ยหวานออก เนี่ยคุณยายคุณยายกินให้ดูแล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ย หวาน